สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู อาหารจานด่วน ผัดกะเพราไส้อ่อนราดข้าว เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของวัตถุดิบในการทำ กะเพราไส้อ่อน วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย ไส้อ่อนหั่นชิ้น ใบกะเพรา พริกกระเทียมสับ ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย น้ำตาลทราย ผงปรุงรส เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็เอากระทะนะครับ ตั้งเตา เปิดไฟนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ วนน้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ พริกกระเทียมสับนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ ผัดเจียวไปให้ พริกกระเทียมเราหอมนะครับ พริกกระเทียมเราไม่ต้องโขลกละเอียดมากนะครับ เอาแค่หยาบๆพอ ประมาณนี้ ไฟก็ไม่ต้องแรงมากนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะใส่ ซอสฝาเขียว น้ำตาลทราย ผงปรุงรส น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดนะครับ ให้เข้ากัน เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำซุปลงไปเล็กน้อยนะครับ เมื่อเราผัดคลุกเคล้าทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ ไส้อ่อนนะครับ ที่เราต้ม จนนิ่มแล้ว เปื่อยนิ่มแล้วนะครับ ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะชิมรสชาตินิดนึง โอเคนะครับ เมื่อรสชาติเราได้แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายผมก็จะใส่ใบกะเพรานะครับ แล้วก็ปิดไฟเลยนะครับ ขั้นตอนการทำผัดกะเพรา ไส้อ่อน ก็จะเสร็จแล้ว เมนูง่ายๆนะครับ เมนูอาหารจานด่วน เดี๋ยวเราไปดูตอนตักเสิร์ฟใส่จานกันเลยนะครับ ว่าสีสันหน้าตาจะน่ารับประทานขนาดไหนนะครับ ติดตามกันต่อครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยนะครับ เมนู กะเพราไส้อ่อน ราดข้าว นะครับ เมนูง่ายๆนะครับ น่ารับประทานมาก เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันเลยนะครับ ขอเวลาแต่งจานนิดนึงนะครับ และนี่ก็เป็นหน้าตาของกะเพราไส้อ่อนราดข้าว พร้อมเสิร์ฟรับประทานแล้วครับ สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ